อย่าลืมกด subscribe TVB Thailand และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สติ๊กเกอร์ไลน์คำคมหนังจีน ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Sticker Shop หรือ Line Store
อยู่ร่มเย็นเพราะความเที่ยงธรรมของเสด็จพี่นะพะยะค่ะทุกคนต่างนับถือกฎหมายถ้าตอนนี้ทรงอภัยโทษตระกูลหัว ต่อไปจะไม่ใครเกรงกลัวกฎหมายกันหรอกเพื่อบารมีของราชสำนัก ทรงวินิจฉัยด้วยพะยะค่ะ
ทรงวินิจฉัยด้วยเถิด
ต้องวินิจฉัยด้วย
ฮัวมู่หลันข้าประทับใจความกตัญญูของเจ้า แต่ประทับใจก็อีกเรื่องหนึ่งจะต้องเคร่งครัดต่อกฎหมายกระทันหันอย่างนี้นะข้า ข้าไม่รู้จะทำยังไงดีน้องพี่เรื่องนี้ให้เจ้าจัดการไปเถอะนะ
รับด้วยเกล้าทหาร นำตัวฮัวมู่หลันไปขังไว้รอการสอบสวนในวันหลัง
ฝ่าบาทฝ่าบาทโทษไม่ถึงจองจำทรงอภัยโทษด้วยฝ่าบาท
เรื่องตระกูลหัว จะมอบให้น้องพี่จัดการไป ถ้าจะลงโทษก็ลงโทษสถานเบานะ
เสด็จพี่ ที่เปิดโปงฮัวมู่หลันปลอมตัวเป็นชายทำศึกแทนพ่อนั้น ฉีซานกังมีความชอบไม่น้อย
ด้วยบารมีของฝ่าบาทซานกังจึงเปิดโปงเรื่องนี้ได้พะยะค่ะ
อืมเจ้าทำได้ดีมาก
เป็นพระกรุณาธิคุณพะยะค่ะ
โอ้ ข้าเหนื่อยแล้วล่ะเออข้าจะไปนอนพักผ่อนก่อนละโอ้ยเหนื่อย
เลิกประชุม
ขอเจ้าทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ขอเจ้าทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ฉีซานกัง จะทำได้ดีมาก ไว้ข้าจะสนับสนุนเจ้าเป็นแม่ทัพปราบศึก
ขอบคุณท่านอ๋องที่เมตตา ข้าได้ย้ายเงินให้เจ้าหน้าที่แล้ว พวกเขาจะไม่บีบคั้นเจ้าหรอกนะ
ทำไมต้องทรยศข้าด้วย
ก่อนหน้าที่ข้าจะออกไปทำศึกเนี่ย ข้าจะมาเยี่ยมเจ้าอีกนะ
ทำไมถึงทรยศข้า ข้าจะเป็นเมียท่านแล้วนะ เพราะอะไรล่ะ
ข้าเพียงแต่พูดความจริง และภักดีต่อฮ่องเต้เท่านั้น
ไม่จริง ท่านอิจฉาฮัวมู่หลันใช่ไหม ทำไมถึงได้โง่อย่างนี้นะ หรือกลัวฮัวมู่หลันปรากฏตัวอยู่เหนือท่านใช่หรือเปล่าล่ะ
ใช่ ข้าไม่ชอบที่ฮัวมู่หลันเด่นเกินข้า และที่ข้าเกลียดก็คือเจ้านั่นแหละ ทำไมเพราะเจ้าข้าคงได้อยู่กับเสียวเสียวแล้ว และทำไมเพราะเจ้าชีวิตทหารของข้าอาจจะรุ่งเรืองกว่านี้ก็ได้ ตอนนี้ทุกคนรู้จักแต่ฮัวมู่หลันเท่านั้น ไม่มีใครจำได้ว่ามีคนที่ชื่อชีซานกังอยู่ด้วยนะ
เพราะแบบนี้ ท่านอยากให้ฮัวมู่หนานหายสาบสูญไป
เพียงแต่ฮัวมู่หนานหายสาบสูญไป ทุกคนก็จะจำข้าได้ ข้าจะให้ทุกคนได้รู้ว่าข้าฉีซานกางก็สามารถนำทัพปราบทูเจียได้ ทำเพื่อบ้านเมืองได้
ข้าไม่นึกเลย ไม่นึกเลยว่าคนที่ทรยศข้า จะเป็นคู่มั่นของข้าเอง
นับจากนี้ไป สัญญาการแต่งงานของเราเป็นอันยกเลิกไป ต่างคนต่างแต่งงานไม่เกี่ยวข้องกัน
หยุดก่อน ข้าอยากจะถามเรื่องที่คิดจะแต่งงาน ท่านสมัครใจไหม
ในยามที่ข้าสิ้นหวัง ข้าขอบใจที่จะมาเป็นเพื่อนปลอบใจข้า
เพราะอะไร มันเพราะอะไร
มู่หลานเหรอ มู่หลงมู่หลานอะไรกันล่ะถูกหลานเตอรี่จับตัวไปแล้ว
เรื่องอะไรเจ้าถึงได้ต่อยข้าจนสลบไปอะฮะ
เฮ้ยในตอนนั้นถ้าข้าไปตีเจ้าจะหมดสติไปจะคงจะสเลอสล่าสเลอสล่าลงไปแน่ๆเลย
ก็แล้วตอนนี้ข้าอยู่เนี่ยนายจะจะไม่เป็นไรนะ
โธ่อย่างน้อยจะก็มีเวลาหาทางแก้ไขนี่ เออจริงสิถามหน่อยเถอะนะเจ้ารู้ฮัวมู่หนานคือฮัวมู่หลานแล้วทำไมเจ้าถึงไม่บอกข้าเลยอะ
แย่ละ
อะไรแย่อีกเลย
นางคนเดียวทำให้เดือดร้อนทั้งบ้านเลย
ถ้าอย่างนั้นมูหุยของข้าอาจมีอันตรายด้วยสิ
เร็ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เป็น
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ได้จังหวะได้ได้ใช่หรือเปล่าจ๊ะ
สิเวลาเวลาเวลา
ได้ได้ได้รองใช่ไหม
อะไร
ได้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 ที่สาม
ที่สาม
ที่สามที่สาม
ที่สามที่สามที่สามสามที่สามเรื่องกินอะไรหรือเปล่า
ที่
เรื่องใหญ่แล้วเรื่องใหญ่แล้ว
อะไร
ใครบอกใหญ่กว่านี้อีกนะอย่างตะลี่ร่วมมู่หลานปลอมเป็นชายแล้วก็จับนางแล้ว
เป็นอย่างนี้
พี่อยากแย่สิ
มีอะไรแย่เหรอไม่ไม่เห็นแย่ตรงไหนเลยโทษท่านลุงอย่าเพิ่งพูดเลยนะ
นั่นน่ะสิมาเราจะหนีก็ไม่ทันนะรีบไปเถอะ
ไม่ทันหายดีใจก็ต้องเสียใจเพิ่งสอบได้ก็ถูกปลดแล้วนี่มันอะไรกันน่ะ
อยากได้ตำแหน่งก็อยู่ที่นี่นะเอาไว้ปีหน้าข้าจะไปเยี่ยมเจ้าในคุกแล้วกัน
เอ้ยเออเสี่ยวเถาจะไม่ใช่คนตระกูลหัวรีบหลบไปก่อน
ไม่ได้หรอก
โทษไม่ต้องพูดมารีบไปก่อน
ไปสิ
เอองั้นระวังตัวนะ
รีบไปแล้วนะ
อย่าเลยอย่าเลย
ไม่ได้นะถ้าหนีไปอย่างนี้เหมือนไปมอบตัวดิ
แล้วทำไงอ่ะ ฮะ
ในการละ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทำไมจับข้าแต่งตัวแบบนี้
เราจะไปประกวดการแต่งกายเรียนแบบถ้าชนะได้ขนมตั้งเยอะแยะเลย
ใช่นี่ให้ทำอะไรก็ต้องทำตามกันแล้วกันนะข้อสำคัญอย่าวิ่งเพ่นพ่านล่ะ
โอ้ได้ได้ได้ดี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 
ทำแล้วนะ
พี่ทหารขอให้ร่ำรวยนะครับ
ถ้าทางลึกลับชอบคนทำอะไร
โอ้โอ้ข้าเปล่า
เปล่าเหรอ
เดินมาเฉยๆเองอะ
ข้างหลังมีอะไร
ต้นไม้กลับบ้านไม่เห็นเหรอ
ต้นไม้กลับบ้านเหรอ
ไม่เคยเห็นเหรอ
อืม น่าอะไรอ่ะ
อ๋อรูปปั้นคนไงเป็นแบบของเปอร์เซียใช้วัสดุอย่างดีก็เลยดูเหมือนจริงอะนะเนื้อหนังนิ่มๆอะลองจับดูดิ
ใช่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 
ไหนดู อืม หุ่นขี้ผึ้งเหรอ เอ๊ะ ทำไมมีน้ำด้วย เหมือนจริงๆเลยทำหยดเหงื่อด้วย เอ๊ะเก่งฮะ อ้าว เอ๊ะ รู้สึกมันจะขยับนะเนี่ย
อ๋อไอตัวเนี้ยเหรอตัวนี้เป็นแบบใหม่เอี่ยมนะใช้กรรมวิธีและกลไกทันสมัยเข้ามาช่วยทำให้เคลื่อนไหวตามใจชอบได้เลยดัดงี้ก็ได้เห็นไหมเนี่ย
เออน่ารักนะเสื้อลูกชายเล่นก็ดีเหมือนกัน
ได้ได้จะให้ส่วนลดด้วยนะแค่สามร้อยกว่าช่างเอง
แพงจังเลย
ไม่แพงหรอกลดให้อีกเอาป่ะล่ะพี่โอ้ลดให้อีกก็ไม่เอาเหรอ ลูกหัวขยับทำไมเล่า
จังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวทำได้หลายแบบให้ให้เลือกนะ
นี่นี่นี่รีบไปเถอะนะ
เออไปเถอะไปไป
บ้าไม่
ไป ไอ้พวกก็ไม่กินเองกินเอง
ชูชูเงียบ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 ได้ไหมเงียบสิเงียบเงียบสิ เอาเลย
เงียบ
รายงานขนาดมีคนตีกัน
เฮ้ยสนใจทำไมเล่า
โอ้ยโอ้ยบ้าจังเลยตีแม่แต่พ่อระวังนะนรกจะต้องกินหัวเจ้าไปดูนี่
คนนี้ไหม แล้วคนนี้
ไม่เคย
คนนี้
ไม่
รายงานคนหาจนทั่วบ้านแล้วไม่เจอเลยครับ
นรกต้องกินหัวนะ
เดี๋ยวไป มานี่หน่อยนะ
ฮะอ๋อท่านครับเกิดอะไรขึ้นครับ
อ่าทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืมนรกกินหัวนั่นแน่
นี่ถามหน่อยดิเห็นคนตระกูลหัวไหม ผมหลานปลอมตัวเป็นชายอ่ะมีโทษเพชรทูลสนิทกับพวกเขาไหมฮะบอกมาเนี่ย
มามามาไม่สนิทไม่สนิท
สนิทสนิทมากเลย
สนิทกันนี้แล้วจับไปด้วย
ครับไปไปไป
ทำนะปิดได้สนิทมากเลยฉันได้ทนทานดีนะเออเข้าไปทำก่อนนะ
เมียข้าเป็นบ้านะเราอยู่ข้างๆนี้ไม่เกี่ยวเราจะ
มาเราค่อยทั่ว
ครับ
ที่จริงมันเรื่องใหญ่โตแบบนี้เออมิน่าถึงตีข้าจนช้ำไปหมดเลยโถ
ไม่นางหลัง
พี่หัวไม่ใช่เหรอ เจ้าเดือหัวมู่หนาน
ข้านี่แหละหัวมู่หนานล่ะ
ไม่จริงอ่ะ จะต้องร่วมมือกับพ่อมาหลอกข้า เขารู้แล้วล่ะแต่ข้าลืมหัวมู่หนานถึงได้หลอกข้าจะไม่ใช่หัวมู่หนานเดี๋ยวไม่ใช่
แม่นางหลางนี่ใจเย็นๆก่อน จำได้ไหม มือที่เคยจับมือนางไว้ ไม่เป็นไรนะ
มือเสียวๆเจ็บนิดหน่อยอ่ะ
เหรอดูสิตรงไหนอะตรงนี้หรือเปล่า
ใช่
เจ็บไหมล่ะ ผู้หญิงเนี่ยช่างจดช่างจำ นางคงยังไม่ลืม ข้าเคยกอดนางไว้นะ
หัวมู่หลานจริงๆอะเหรอ แล้วทำไมถึงหลอกข้าล่ะ
ขอโทษนะแม่นางหลาง ข้าไม่ได้ตั้งใจจะหลอกนางนะ
เจ้ารู้ไหม เจ้าเป็นคนที่ข้ารัก และเป็นคนที่ข้าคิดฝากชีวิตน่ะ แล้วตอนนี้มาบอกข้า ว่าเจ้าเป็นผู้หญิง
แม่นางหลาง ขอโทษด้วยนะ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายนาง แต่ว่า ข้าจะบอกความจริงได้ยังไงล่ะข้าไม่มีทางเลือกนะแม่นางหลาง
ข้าไม่อยากฟังไม่อยากฟัง
แม่นางหลาง แม่นางหลางแม่นางหลาง ข้าไม่มีทางเลือกข้าไม่มีทางเลือกจริงๆ ขอโทษด้วยนะ ข้าไม่รู้ว่าความรักจะเป็นพิษอย่างนี้
หิวแล้วนะก็หิวแล้วนะหิวแล้ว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 โทษท่านลุง ไม่ใช่จะหิวคนเดียวนะเดินไปเดินมาต้องเสียพลังงานนะรู้หรือเปล่ากูข้าหิวอ่ะข้าหิวแล้วนะหิวแล้วหิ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 ว
ถ้าลูกหัวสุยไปหาอะไรกินเดี๋ยวคงกลับแล้วอย่าดื้อนั่งลงรอดีไหม
โอ้จริงนะ
อืม
หมดก็ได้
ข้าไม่เพียงแต่จะหิวยังเป็นห่วงพี่ใหญ่อีกด้วยอ่ะไม่นึกเลยว่าเราตั้งหลายคนจะต้องมามีสภาพแบบเนี้ยน่าทุเรศจริงๆเลย
แย่แล้วไม่รู้พี่ใหญ่เป็นยังไงบ้าง
หวังว่าฮ่องเต้คงไม่ทำอะไรมู่หลานนะ
มีของกินแล้วมีของกิน
เออ
อ่าไม่ไม่เรื่องมันมันกินกินกินโอ้หิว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 
แล้วกินแล้วก่อนสินี่กิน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 
ข้างนอกน่ะเป็นไงบ้าง
ถ้านอกเมืองในเมืองตรวจตราอย่างกวดขันนะและยังติดประกาศจับตระกูลฮัวคิดว่ายังไงคงหนีไม่พ้นแน่ๆเลยคราวนี้ไม่พ้นหรอก
นี่จะอยู่ที่นี่ได้ไม่นานหรอกนะไม่ใช่ทหารคงตามหาถึงที่นะนี่เจ้าเก่งที่สุดนะมีคำพูดว่าด้านหน้าทางตันด้านหลังทหารไล่ตามใช่ไหม
กินกันไปเถอะนะเดี๋ยวจะบอกให้นะนะเดี๋ยวเขาจะบอกให้
อ่าอ่านั่งดูก่อนนะลุงนั่งนั่งนั่งดูก่อนท่านลุง
มู่หลานทำสงครามกลับมาเพิ่งเขี่ยหลังเสียวๆพ้นที่จะแต่งงานกับคุณชายฉี เจ้าก็เพิ่งสอบได้ตำแหน่งโถไม่นึกเลย
ไม่นึกเลยได้ตำแหน่งไม่ทันอึดใจอ่ะน้อยไปนะมันจะต้องหนีด้วยอ่ะปลอมเป็นหุ่นเปอร์เซียด้วยไม่อยากจะพูดแล้วโอ้ยจริงๆ
โอ้ย
น้องมุ้ย กินสาลี่ซะก่อนสิ
เจ้าคงไม่ทิ้งข้าไปนะ
ไม่แน่นอนข้าจะดูแลเจ้าชั่วชีวิตเลยล่ะ
เอาละกินพักพูดกันจะพอละ
เออนี่จะมีแผนแล้วเหรอๆตอนนี้ข้างนอกมันอันตรายมากนะ
หลังเสียว จะอันตรายแค่ไหนก็ตามเถอะ ข้ามีแผนการ ไปได้หรือยังต้องรีบรับคุณหนูหลางนะ
มานานะดื่มน้ำก่อนแล้วค่อยไปนะนั่งเร่งอยู่ได้เจ้านี่เชื่อเลยไปไปเสียเช็คบิลด้วยแล้ว
อ๋อท่านทั้งสองขอบคุณนะครับสองช่างครับ เอาละไปตระกูลหลังสมทบกับปู่เฟยไป
นี่ไปวัดต้องเลี้ยวทางนี้นี่นานี่ได้ยินหรือเปล่านี่
หยุดนะจับไปด้วย
ว้ายคุณหนูคะ คุณหนู
พระเจ้าเองเหรอ
ใช่ไม่ต้องกลัวไม่มีอันตรายหรอกเราจะพาไปหาใครคนหนึ่งไป รับสินค้าด้วยเพื่อน
เฮอเกาซอน
若必。